สวัสดีครับ ช่างแจ็ค เจ เอ แอร์คาร์เซอร์วิส ซ่อมแอร์รถยนต์หนามแดงสมุทรปราการ วันนี้พามาชม Toyota Fortuner ปี สองพันสิบหก นะครับ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นครับ มีลมร้อนออกจากช่องลมนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นแล้วน้ำยาเต็มนะครับ แต่ว่าแรงดันด้าน low นี้จะสูง ด้าน high ก็จะสูงขึ้น เพราะว่าด้านในไม่มีความเย็นนะครับ ชุดตู้หน้าครับ เราเปิด low แล้วนะครับ เปิดพัดลมสูงสุดแล้ว แต่ว่าเป็นลมร้อนนะครับ อุณหภูมิที่วัดได้คือ หกสิบเอ็ด องศาเลยครับ เหมือนเตาอบเลยครับตอนนี้ แต่ว่าช่องลมด้านหลังเย็นนะครับ อันนี้มีความเย็นปกติครับผม ก็สแกนโค้ดแล้วนะครับ นี่ โค้ดเป็น Air Mix Damper Control นะครับ บี หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ก็คือมอเตอร์เซอร์โวเสีย เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอะไหล่ของใหม่กันครับ มอเตอร์เซอร์โวครับ Fortuner Revo ใช้ตัวนี้เหมือนกัน ถ้าเป็นเบอร์ตรงกันนะครับ นี่เป็นของใหม่รับประกันให้ หก เดือนครับผม เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เปลี่ยนมอเตอร์เซอร์โวนะครับ แล้วก็รีเซ็ตระบบใหม่ครับ เดี๋ยวเราดูเซอร์โวกันครับ เซอร์โวจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ที่ร้านรับประกันให้ หก เดือนนะครับผม เป็นของแท้ Denso ครับ ปรับลมร้อนลมเย็นนะครับ อาการก็คือมีลม มีแต่ลมร้อนออกมานะครับ ไม่มีลมเย็น ตอนนี้มีความเย็นแล้ว แต่ผมว่ามันไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่ เดี๋ยวไปเช็คน้ำยาอีกทีครับ ก็ตัวรีเซ็ตลบโค้ดให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ช่างแจ็ค ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า เก้า วันนี้สวัสดีครับผม